สวัสดีค่ะ พวกเราจะนำเสนอแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ระดับชั้น ปวช
และแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลระดับชั้นปวส
วิทยาลัยเทคนิคน่าน Let's go.
Let's go.
เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์อาจารย์แต่ละท่านในแผนกกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูอยากให้อาจารย์แนะนำชื่อ แล้วก็หลักสูตรที่อาจารย์สอนหน่อยค่ะ
อาจารย์ชื่อดรเอกรินทร์ชัยวุฒินะครับ หลักสูตรที่อาจารย์สอนเนี่ยจะเป็นวิชาเกี่ยวกับบริหารธุรกิจ มีวิชาธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ กฎหมายธุรกิจ กฎหมายคอมพิวเตอร์ และโปรแกรมสำเร็จรูปทางด้านสถิตินะครับ ที่จะเอาไปใช้ในองค์กรได้ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงนักเรียนนักศึกษาที่สนใจในแผนกนี้ค่ะ
นะครับ แผนกนี้นะครับยินดีต้อนรับผู้ที่มีความสนใจที่จะมุ่งมั่นทางด้านอาชีพ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และการทำธุรกิจตรงนี้นะครับ ซึ่งตลาดแรงงานเนี่ยมีความต้องการมากที่สุดนะครับ แล้วก็เราผลิตบุคลากรไม่เพียงพอต่อตลาดแรงงานของเรานะครับ
เดี๋ยวเรามารู้จักอาจารย์ท่านต่อมากันเลยนะครับ ไปครับผม สวัสดีครับอาจารย์
อ่าสวัสดีจ้า
ผมอยากให้อาจารย์แนะนำชื่อและวิชาที่สอนหน่อยครับ
โอเคนะคะก็คือครูนะคะชื่อครูพัทธิลาเนาะก็คือประจำอยู่แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะแล้วก็บริหารธุรกิจดิจิทัลเนาะ
ครับ
สำหรับในส่วนใหญ่แล้ววิชาที่ครูสอนนะคะก็จะเป็นวิชาอย่างเช่นเป็นการจัดการฐานข้อมูลนะคะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำเว็บไซต์เนาะแล้วก็อาจจะมีพวกรายวิชาที่เป็นสื่อการเรียนการสอนทางด้านการให้ความรู้ทางด้านเกี่ยวกับพวก เอ ไอ เกี่ยวกับเรื่องการทำ เอ อาร์ ด้วยการทำสื่ออะไรประมาณนี้นะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆในยุคของปัจจุบันเนาะจ้ะ
สุดท้ายนี้คุณครูอยากฝากถึงนักเรียนนักศึกษาที่สนใจจะเรียนไหมครับ
ค่ะก็ถ้าเด็กๆนะคะสนใจที่จะมาเรียนสาขาของเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะคะสิ่งที่อยากฝากก็คือเด็กๆที่มีความสนใจทางด้าน ไอ ที ทางด้านคอมพิวเตอร์การทำสื่อต่างๆนะคะถ้าอยากเรียนรู้ก็เข้ามาทดลองนะคะมาเข้าที่แผนกวิชาของเราได้นะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพาไปพบอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นหัวหน้าแผนกนะครับตามกันมาเลยครับผม
Oh, oh, Omito for the beat.
สวัสดีครับผมอยากให้อาจารย์แนะนำชื่อและหลักสูตรและวิชาที่สอนหน่อยครับ
ครับผมก็ผมก็นายสุการทองศรีนะครับหัวหน้าแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับก็วันนี้จะมาคุยกันเรื่องถึงหลักสูตรเนาะก็หลักสูตรของเรานะครับในการเปิดสอนก็จะมีหลักสูตรของระดับปวชนะครับแล้วก็ระดับปวสนะครับในหลักสูตรของปวชนั้นก็จะเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่เข้มข้นจากเดิมนะครับซึ่งเมื่อก่อนจะเป็นคอมพิวเตอร์ธุรกิจใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นสารสนเทศเพื่อให้เนื้อหามันนั้นเข้มข้นในด้านของ
ครับ
ไอ ที ล้วนๆเลยนะครับฉะนั้นก็ใครมาเรียนก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ครับ
ไอ ที จ๋าๆเลยครับก็จะได้เรื่องของ ไอ ที เป็นหลักส่วนระดับปวสนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นในเชิงของบริหารธุรกิจผสมกับคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีการเรียนการสอนที่เป็นในทางของการบริหารธุรกิจเพื่อให้สำเร็จในด้านของ ไอ ที นะครับก็เนื้อหาก็ยังเข้มข้นอยู่ครับแต่ในอนาคตนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหมดแล้วนะครับก็แต่ตอนนี้เรายังเปิดรับอยู่นะครับในระดับตอนนี้ ในระดับปวชนั้นเราจะรับผู้สำเร็จการศึกษาของมสามนะครับส่วนในระดับปวสเราจะรับผู้สำเร็จการศึกษาของระดับมหกหรือปวชนะครับก็จะมาศึกษาต่อได้นะครับประมาณนี้ครับผม
ครับ ครับสุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆหรือนักเรียนนักศึกษาที่กำลังสนใจในแผนกนี้ไหมครับ
ครับก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราต้องการคนที่เก่งด้าน ไอ ที กันเยอะมากเลยในทุกสาขาวิชาชีพของเรานะครับต้องมีคนที่ควบคุมด้าน ไอ ที อยู่สักหนึ่งหรือสองตำแหน่งนี่แหละฉะนั้นครูเชื่อว่ามาเรียนทางนี้เราไม่ตกงานแน่นอนนะครับเรามีความรู้ด้าน
ครับ
ไอ ที ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในอาชีพต่างๆได้นะครับแล้วก็การเรียนการสอนของเราก็จะเกี่ยวกับด้านของกราฟิกก็มีนะครับด้านของการเขียนโปรแกรมการทำเว็บไซต์ทำแอปพลิเคชันต่างๆฉะนั้นจะครบวงจรเลยถ้ามาเรียนที่นี่ทีเดียวครบทุกอย่างนะครับสารสนเทศก็จะควบคุมทุกอย่างเลยนะครับรับรองว่าพวกครูดูแลกันดีทุกคนนะครับดูแลกันเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนพี่น้องกันนี่แหละนะครับสบายๆนะครับรับรองว่ามาเรียนแล้วมีความสุขแน่นอนครับผม
ครับผมครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปรู้จักอาจารย์สาวสุดสวยอีกหนึ่งท่านกันนะครับ อาจารย์ครับขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ผมอยากให้อาจารย์แนะนำชื่อและหลักสูตรรายวิชาที่สอนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ อ่าชื่อภัทรพรลำวุฒินะคะอ่าหลักสูตรรายวิชาที่สอนจะสอนประเภทวิชากราฟิกค่ะอ่าจะมีโปรแกรมประเภท Illustrator Photoshop แล้วก็ InDesign ประมาณเนี้ยค่ะ
สุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังสนใจในแผนกนี้อยู่ไหมครับ
อ่าอยากจะฝากถึงน้องๆที่สนใจจะเรียนแผนกนี้นะคะทางเราจะมอบการศึกษาที่ดีที่สุดให้ค่ะแล้วก็จะดูแลน้องๆเป็นอย่างดีเปรียบเสมือนครอบครัวของเราค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะ อีกทั้งอาจารย์ท่านนี้นะคะ ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับการแข่งขันทักษะนะคะ ซึ่งได้รางวัลมากมายเลยค่ะ ทั้งระดับภาคและระดับชาติ ไปกันเลยค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูอยากให้อาจารย์แนะนำชื่อและรายวิชาที่อาจารย์สอนหน่อยค่ะ
ครับก็ชื่อสารวุฒิแช่มช้อยนะครับเป็นครูประจำแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับ ก็ส่วนมากวิชาที่สอนก็จะเป็นวิชาการเขียนโปรแกรมเนาะแล้วก็ การเขียนพวก ไอ โอ ที หรือมือถืออะไรพวกนี้นะครับเว็บไซต์ต่างๆนะครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้อาจารย์อยากฝากอะไรให้กับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจในแผนกนี้อยู่ไหมคะ
ก็สำหรับ ในเรื่องของ นะคนที่สนใจนะในเรื่องของการ เขียนโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับหรือจะเป็นเรื่องของตัว นะอุปกรณ์นะครับ อัจฉริยะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะถ้ามาทางสายนี้ก็ต้องแผนกนี้เลยนะครับก็คุณก็จะได้ความรู้นะครับเพื่อเอาไป ใช้ในอนาคตหรือในการประกอบอาชีพถ้าคิดว่าอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์หรืออยากจะเป็นนะครับ สายงานทาง ไอ ที นะครับก็ เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในแผนกนี้ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตามที่อาจารย์หัวหน้าแผนกบอกนะครับแผนกของเรายังเปิดรับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังสนใจอยู่ทั้งในระดับปวชและปวสครับ
ในระดับปวช สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นม สาม
และในระดับ ปวส สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล
รับผู้สำเร็จการศึกษาในระดับ ปวช และ ม หก